สวัสดีครับ วันพุธที่ 13 สิงหาคม 68 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk แน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามผมกดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะพูดกันต่อนะครับ Geographic Risk ฮามาสอิสราเอลฉนวนกาซาที่จะยึดผนวกไป 100% และ UN กำลังถกกัน และทุกคนคัดค้านมีอเมริกาเท่านั้นแหละครับ ที่วีโต้ป้องกันอิสราเอลจะเห็นกันในอนาคตจะเกิดฟ้องร้องในศาลโลกเรื่องนายก เนทันยาฮูและครม.ที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ปาเลสไตน์ฉนวนกาซา2 ล้านคนในอนาคต โดยมีอเมริการ่วมด้วยเรื่องของอนาคต ส่วนเรื่องของ ยูเครนกับรัสเซียนั้นทรัมป์จะเจอกับปูตินที่阿拉สการัฐ ติดกันนี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ ที่จะเจรจาสงบศึกอย่างไร เมื่อรัสเซียยื่นเงื่อนไขไครเมียและสี่รัฐต้องเป็นดินแดนที่รัสเซียยึดได้เป็นผนวกของรัสเซีย ตะวันตกโดยเฉพาะนาโต EU นั้นจะยอมหรือไม่เมื่อต้น ปี 2022 สมัยยุคโจไบเดนที่จะแน่นอนครับ กลุ่มของไซออนิสต์จะทำลายล้างรัสเซียให้อ่อนแอ และทำให้ EU นั้นอ่อนแอลงเชิงเศรษฐกิจไปด้วย ตอนนี้สิ่งที่ทำได้สำเร็จก็คือ EU ครับแตกสลายอ่อนแอไม่สามารถคู่แข่งกับอเมริกาได้ ต้องพึ่งอเมริกาอย่างเดียว ทั้งอาวุธในเรื่อง Defense สามารถจาก 2% ขึ้นเป็น 5% ทั่วโลกเลยครับ ขึ้นงบประมาณ Defense ทั้งนั้น แม้แต่ใน Southeast Asia ด้วยกันนะครับ นี่คือสิ่งที่อเมริกาต้องขายอาวุธสงคราม แล้วก็โบอิงแล้วก็เรื่องแก๊สกับน้ำมันเป็น 3 หลักใหญ่เสาหลักนะครับ 3 เสาหลักรายได้ของอเมริกา แต่ก็ยังไม่พอกับการขาดดุลงบประมาณมหาศาล 37 trillion US ดอลลาร์อย่างต่ำนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ยังไม่แปลกใจนะครับ เรื่องของ Geographic Risk จบและเจรจาจะสำเร็จหรือไม่ในวันศุกร์นี้ แต่อย่างน้อยเขาก็ใช้น้ำมันเป็นเครื่องอาวุธต่อรองที่จะเก็บสำหรับ Partner Second Tier นะครับ ในการเก็บ tariff 100% ถ้าสั่งซื้อ น้ำมันและแก๊สจาก รัสเซียนะครับ โดยเฉพาะจีนกับอิหร่าน แน่นอนครับจีน ซื้อจากรัสเซียกับอิหร่านเต็มที่แม้แต่อินเดียเช่นเดียวกัน และอินเดียถึงได้โดน double tax tariff เป็น 50% นะครับ ภายในอีก 21 วันข้างหน้า และจะกำหนด 100% ในการสั่งซื้อน้ำมันกับแก๊สไปขายโดยอินเดีย ซึ่งยังไงโมริก็ไม่ยอมอยู่ดีครับ เพราะเขาสั่งซื้อแก๊สและน้ำมันจากอินเดีย 1.7 trillion ต่อวันนะครับ ในการปั๊มใช้จ่ายภายในประเทศที่ต้นทุนถูกลง เพราะกำหนดของนาโต้แค่ 33 เหรียญเท่านั้นเองครับ ปัจจุบันอยู่ที่ 60 ถึง 65 เหรียญ เห็นชัดเจนนะกำไร 100% ณ ปัจจุบันนี้ขายต่อให้ยุโรป นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ได้พูด แม้แต่ EU ก็ยังซื้อกันเองอยู่ดีนะครับ จากรัสเซีย แม้แต่อเมริกาโจไบเดนก็ซื้อนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด นี่คือ Geographic เรากลับมาดู Macro Outlook จากนี้เป็นต้นไปชัดเจนจะกล่าวถึง Macro ให้มากที่สุดเรื่องของ tariff ไม่มีผลแล้วครับ เงินเฟ้อถึงได้ประกาศออกมาอยู่ใน control ได้ จะทำให้เฟดต้องลดดอกเบี้ย ในเดือนกันยานี้คือปั๊มเงินออกมา ยิ่งทำให้สกุลดอลลาร์เสื่อม ในสิ่งที่คณะรัฐบาลทำก็ต้องการให้ดอลลาร์เสื่อม เพื่อจะขายแน่นอนครับอ่อนแอลงและสามารถขายสินค้าได้ มีความต้องการสินค้าของอเมริกาในเรื่องของซอฟต์แวร์ ในเรื่องของ service นะครับสองเสาหลักที่เขาทำออกมาได้ก็คือ Financial ก็คือกลุ่มการเงิน แล้วก็กลุ่มของเทคโนโลยี AI Chip Supply Chain ซึ่งได้ออกกฎเกณฑ์ดังนั้นไม่แปลกใจนะครับ เมื่อจีนนั้นมีสินแร่ rare earth control จึงทำให้ทรัมป์ไม่สามารถดีลได้ ซึ่งครบ 12 สิงหาไปแล้ว แต่วันที่ 11 สิงหาทรัมป์ได้ประกาศ connect ไปอีก 90 วัน อะไรจะเกิดขึ้นหรอครับ เพราะดีลกับจีนนั้นยาก เพราะจีน control สินแร่ rare earth 17 ชนิด ซึ่งอเมริกาและตะวันตกยังไม่สามารถทำได้ในหนึ่งรอบศตวรรษนี้ ยังไงต้องพึ่งพาจากจีนเท่านั้น จีนถึง เป็นเกมต่อรองที่เข้มแข็งมากที่สุด ถึงได้postpone ไปอีก 90 วันแล้วครับ และต้องการให้ดีลนั้นจบ โดยสามารถขายสินค้าภาคเกษตร คือถั่ว แล้วก็ในเรื่องของ soybean และในเรื่องของข้าวโพดที่จะขายจีนมีความต้องการสูงมากนะครับ สามารถสั่งซื้อจากอาร์เจนตินาและบราซิลได้partner ในกลุ่มของบริกส์ทั้งหมด ฉันไม่ต้องแปลกใจ สกุลเงินบริกส์ถึงได้แลกเปลี่ยนสินค้ากันเอง สั่งซื้อสินค้าทั้งน้ำมันจากรัสเซีย จากอิหร่านก็ใช้สกุลท้องถิ่นกันเองแลกเปลี่ยน ไม่ใช้สกุลดอลลาร์ฉะนั้นดอลลาร์แน่นอน เป้าหมายก็ de-dollarization อเมริกาโดยโดนัลด์ทรัมป์คงยังไม่ให้เสื่อมเร็วนั้น จะทำอย่างไร แต่ขณะเดียวกันกดให้เฟดลดดอกเบี้ย เงินดอลลาร์ก็ยิ่งอ่อน จริง ๆ มีความต้องการให้ดอลลาร์อ่อน เพื่อจะขายสินค้าได้นะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของความตั้งใจของโดนัลด์ทรัมป์สองสิ่ง คืออยากได้รางวัลโนเบลสันติภาพ และทำให้ เศรษฐกิจอเมริกาอยู่ได้ สามารถจึงได้เก็บ tariff เขาสามารถเก็บภาษีได้ฉันไม่แปลกใจครับบริษัทใหญ่ๆ chip supply chain โดยเฉพาะ NVIDIA กับ AMD นั้นตกลงแล้วครับ ขอให้ รัฐบาลให้สามารถขายให้จีนได้ เพราะจีนเป็นผู้บริโภคใหญ่สุด 60%ของโลกนะครับ เรื่องของ chip supply chain เขายินดี เสียภาษี 15%ของรายได้ทั้งหมดของ NVIDIA กับ AMD ให้กับรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งโอกาสอนุมัติสูงมากครับ เพราะก็เหมือนกับเก็บ tariff อยู่ดีแล้วครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดฉะนั้นโดยเฉลี่ยนะครับ สินค้าที่เข้าประเทศอเมริกา ต้องเสียภาษีไม่ต่ำกว่า 15-20% ทำให้ชาวอเมริกันในปีหน้าเป็นต้นไปเมื่อสต็อกสินค้าหมดลงแล้วและจะหมดลงในสิ้นปีนี้ก็จะแพงขึ้นจะทำให้การใช้จ่าย ครัวเรือนของชาวอเมริกันจะถูกลงแน่นอนครับเข้มงวดมากยิ่งขึ้นการใช้จ่ายประหยัดมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้การเติบโตนั้น ไม่ได้เป็นหนี้สาธารณะมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ทรัมป์ได้ทำมาตลอดสมัยสองเขานี้แน่นอนแล้วครับทำให้เศรษฐกิจ ของอเมริกานั้นไม่ใช้ฟุ่มเฟือยและสามารถเก็บภาษีได้ปีปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 300,000 ถึง 500,000 ล้านเป็นเป้าหมายชูธงตลอด 4 ปีของเขาฉะนั้นเรามาดูให้ดีนะครับ asset allocation ต่างๆจะเห็นทุกอย่างตอนนี้ตลาดหุ้นจะบูจนถึงสิ้นปีแล้วครับเพราะเฟดลดดอกเบี้ยไม่ต่ำกว่า 3 ครั้งหุ้นก็มาแน่นอนและกลุ่มที่จะได้ไฮไลท์จริงๆจังๆก็คือเทคโนโลยีชิป supply chain AI ทั้งหมดของทั่วโลก แล้วก็สินเชื่อ banking ก็จะมาเติบโตเพราะการปั๊มเงินออกมาอีกเยอะทำให้ดอลลาร์ยิ่งเสื่อมทำให้กลุ่มสกอน ทองคำจะแข็งค่าขึ้นและต่อไปก็จะเป็นสินแร่อื่นคืออลูมิเนียม rare earth ต่างๆในเรื่องของ silver ทองแดง ที่ถูกเก็บภาษี 50% ของโดนัลด์ทรัมป์เช่นเดียวกันเพราะมีความต้องการในการภาคผลิตต่างๆทั้งนั้นแหละครับซึ่งจีนได้ดูดซับไปตั้งเยอะมากแล้วนะครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะครับในการปรับพอร์ตการลงทุนจากนี้เป็นต้นไปให้ดีนะครับก็คือทองคำ เงิน ตะกั่วอลูมิเนียมและก็ทองแดง สิ่งเหล่านี้จะถูกเข้ามาทดแทนในสกุลดอลลาร์ทั้งหมดนี่คือภาพมอนิเตอร์และการลงทุน asset allocation ก็จะไหลบ่ามา overweight จีนฮ่องกงเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอินเดีย หรือแม้แต่ใน Southeast Asia และประเทศไทยเป็นประเทศใน Southeast Asia ที่ค่าเงินแข็งมากจะมีความต้องการสูงมากในการแลกเปลี่ยนสินค้าทั้งหมดโดยซื้อสกุลเงินบาทแทนนี่คือภาพมอนิเตอร์ ปรับพอร์ตปรับมุมมองให้ดีนะครับกลับมาดูตลาดหุ้นไทย ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญต้องอ่านคำพิพากษาออกมาแน่ภายในสิ้นเดือนนี้และงบประมาณวาระ2วาระ3จะเข้าสู่สภาในวันนี้แล้วครับ14 13 14 15นี้ ผ่านพ้น วาระ2วาระ3แล้วก็ส่งต่อให้สวสิ้นสุดสิ้นเดือน26เช่นเดียวกันและโอกาสอย่างนี้แหละครับรัฐบาลก็จะเตรียมยุบสภาเลือกตั้งใหม่ภายใน6เดือนแน่ก็เป็นจังหวะของหุ้นปรับพอร์ตที่จะ upside gain มากยิ่งกว่า downside risk นะครับ overweight ตลาดหุ้นไทยจะกลับเข้ามาแล้วครับเลือกให้ดีนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม banking กลุ่มของ supply chain AI ที่ทศวรรษนี้แข่งขันกันสูงมากนะครับและรายได้จะจำเติบโตมากที่สุดแล้วก็กลุ่มของโรงพยาบาลที่ถูก short ลงมาเยอะแล้วก็กลุ่ม banking แล้วก็กลุ่มของโรงไฟฟ้าที่ถูก short ลงมาเยอะกลุ่มน้ำมัน diversify ออกไปกลุ่มของ แน่นอนครับ Energy Sector โดยเฉพาะกลุ่มของโรงไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็กลุ่ม supply chain ยังยืนยันเลยว่า Delta Hana Qualcomm KCE Consolidate อย่างนี้ จังหวะซื้อให้ดีนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด หุ้นไทยสิ้นปีแตะทะลุ 1,350 จุดได้แน่นอน เลือกตัดสินใจการลงทุนให้ดีครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ